สุดยอดจริงไอ้เนี่ยเป็นทุกอย่างเลย
เป็นทุกอย่าง
อะไรจะไปแย่มันอีกแล้ว
แย่มัน สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับ เฮ้ย มาดูคนขับหน่อยครับ นี่ ฮัลโหลฮัลโหล นี่ เจอตัวแล้วครับ เขากลับมาแล้วครับ ชัยน้อย มาแล้วครับ มาทำธุระนะครับมาสอบนะครับชัยน้อย เฮ้ย โอ้ คุณ เดี๋ยวเราจะไปแกล้งหน่อยครับ ได้เจอกัน เดือนหนึ่งนะครับ มากับเสี่ยหนุ่มนะครับ เฮ้ย เราไปทักทายก่อนครับเพราะว่าไม่ได้เจอ กันมานานครับ เฮ้ย เปิดประตูแม่ ใส่ของฝากจากอุบล
เอาอย่างนี้
ได้วู ครับเมื่อไหร่
ฮะ มือหนึ่งสองมือนะ
เลี้ยงเด้อมันนี่
ฮะ
เลี้ยงเด้อมันนี่
เลี้ยง
โอ้ย ทำไมอย่างสั่นเยอะ โอ้ย เนาะ เลี้ยงเด้อมันนี่เด้อ เลี้ยง อุ้ย ต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงแล้ว เอ้ย
ไม่ไหน
ฮะพุ่นนอนอยู่พุ่นน่ะนอนอยู่มงเทน่ะ ธรรมดาบ้า ธรรมดาเนาะ สาวสาวเลย อุ้ยผู้สาวมาสุมือ เดี๋ยวว่า
เดี๋ยว
เอาอีหลี นี่ ไม่อะไรอยู่ เพราะว่าสอบเสร็จแล้วมันบอกเมื่อกี้
ฮะ
มันได้เฮือนมาเยอะ
แม่น
เอาโตมา
ฮะ อ๋อมาแต่เช้าแล้ว
อ๋อ
ไปธุระ
บ่แม่นไปนอนคืนหนึ่งแล้วบ่
ไปนอนคืนนึง
อุ้ยเสี่ยหนุ่มดันดินไหม
เอาครับเนี่ย
ไปพาไปฮับเจ
ฮะ
พาไปฮับเจบ่ เจ๊เขาไปนำบ่
ไป
ไอ้ยะ
อยู่ยังไงจะ
เออ นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ มีแต่ทีมงานโสดๆ เนาะ เอาอีหลี
เดี๋ยวไปไว้กระโดด
เฮ้ย เดี๋ยวไปตามหลัง
ทีมงานชายโสด
โอ้ย งานยังบ่แล้วง่ายดอก
ฮะ
งานมันยังบ่แล้วง่ายดอก
โอ้ คุยกัน
มันคือมีไม้วะ
เข้าใหม่
บ่
เข้าใหม่แต่หาล่าง
เอ้ย มื้อนี้แต่งตัวหล่อนำว่ามื้อนี้ว่า นะครับ นี่ ตักดินแล้ว อ่ะ วันนี้ชายน้อยก็มาขับแทนเถ้าแก่นะครับ เป็นเด็กที่ขยันมากครับ ขับเป็นทุกอย่างนะครับ อ่ะ เรามาดูชัยน้อยหน่อยครับ อยู่อุบลครับ ชัยน้อยขับเจ้าโม่ใหญ่นะครับ เจ้าโม่ใหญ่นะครับ ก็ 210 นะครับ เป็นรุ่น 5 นะครับ มาดูชัยน้อยตักเจ้าโม่รุ่น 6 นะครับ ฝีมือยังเหมือนเดิมครับ โอ้ โอ้ วันนี้อากาศร้อนนะครับพี่น้อง วันนี้ก็เริ่มจะเทชั้นที่ 2 แล้วนะครับ โน่นนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นั่นนะครับ โอ้ โอ้ จัดหนักเลย โอ้ มาดูชัยน้อยใส่หกล้อหน่อย ว่าจะใส่เหมือนกับเถ้าแก่ไหม อุ้ย จุย โอ้ มีแกล้งด้วยครับ โอ้ โอ้ ดูชัยน้อยอุ้มดินนะครับ โอ้ มีแถมครับ จับมือหน่อย จับมือหน่อย เอ๊ะ ก็ฝีมือนะครับ ชัยน้อยนี่ถือว่าขั้นเทพนะครับ ดูตั้งแต่สมัยแมคโครรุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปทำธุระก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ